มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนองุ่นครับ อยู่บ้านเฮา อยู่ภาคอีสานบ้านเฮาครับ สวนองุ่นประมาณไร่ เอ้ย ประมาณ 1 งานครับ 1 งาน ป๊าด อยู่อุดรครับเนี่ย อยู่อุดรบ้านเฮาเด้อ ป๊าด อุดร พิกัดนะครับ อยู่บ้านเพิ่มนะครับ อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เบิ่งดูพี่น้อง ป๊าด เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ มีนักท่องเที่ยวมาแล้วครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง หลายบ่ครับ หลายบ่ ของแท้เด้ครับเนี่ย เนี่ย สุกเบิดแล้วครับ ป๊าด พี่น้อง เนี่ย แม่นเบิดครับเนี่ย เป็นหมากเบิดแล้วครับ ต้นเอ็นเต้นอยู่ อู้ สอบถามเจ้าของสวนแล้วนะครับ เพิ่นปลูกมาประมาณ 3 ปี แต่ว่าอันนี้เรียนรู้เป็นสวนที่ 3 ครับ พอเพิ่นปลูกปีหนึ่งเพิ่นได้ผลผลิตจั่งซี้เลยครับ อีกสองสวนเพิ่นเรียนรู้มาครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ ครับ บ่ต้องไปเบิ่งไกลเด้อ อุดรภาคอีสานบ้านเฮาก็มีล่ะครับ เพีย เพีย ป๊าด ครับผม อะไรครับ ได้เลยครับ ป๊าด ป๊าด โถครับพุ้นน่ะ แม่นเบิดครับพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ มาเบิ่งเด้อครับเนาะ มาเบิ่งเด้อ พิกัดสวนอยู่บ้านเพิ่ม บ้านครับ บ้านเพิ่ม อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี อ้าว ป๊าด ดกคัก ดกคัก สุดยอดครับ สุดยอด เป็นทุกเม็ดเลยครับ โอ้โห พุ้นน่ะ สุดลูกหูลูกตาครับ ขนาดงานเดียวนึงนี่นะพี่น้อง ครับ โอ้ พุ้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับ เอาครับ เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ชื่อสวนเพิ่นนี่แหละครับนี่ รุ่งริสา รุ่งริสาสวนองุ่นนะครับ รุ่งริสาสวนองุ่น อ่ะ ครับ นำมาฝาก นำมาฝากครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ